อืม ต้มขมคอบ่บ่ขม
เนี่ย
ขมพอดี <laughs> บ่
แนวใดเนาะ
บ่แม่นกำลังสิว่านี่นี่ดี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  ต้มพอดีพอดีพอดี ใส่หลายบ่ได้เด้นี่ใส่หลายเราโอ้โหมันสิสดฝืด
ของแท้
มันแม่นสดลองคอน่ะผู้ใดบอกข่อยสดลองคอบ่ลองเด้อนี่ ใส่คือว่าใส่
มีตอนน้อยๆนี่ใส่คือไร
เบิ่งเด้อเป็งเคี้ยวออกให้แน่นั่น
ไหน
อันหมูเป็นหมูใส่น่ะเออนั่นน่ะตักออกโลด สองสามตอนนี่ โอ้ยสั่งต้มบ่กินใส่พี่น้องเอ้ยคนอื่นเขามักใส่นัวก็นัวแม่นบ่บ้านเจ้าของบ่มักบ่นี่
บ่
เออ
บ่แม่นผีปอบ
เออ
<laughs> ใส่
เงึดพ่อค้าบอกเงึดว่าซั่นว่า ตั้งสั่งต้มแซ่บบ่เอาใส่ อุ้ย แล้วแต่คนมักเนาะ อืมก็บ่ว่ากัน
โอ้โห แล้ว
เออเบิดแล้วก็เอาจวดจาดฟาดบึมรุ่นนี้บ่ต้องซิมเลย
อ๋อส้มตำ
รุ่นนี้
เอา
โบสิไปซิมให้หยังบ่ส่งบ่ซิมหรอกหาว่า บ่ต้องไปซีเรียสกับมันหลายว่าแต่น้ำนัว
นี่นะ
เป็นเป็นจังได๋ใส่อีกจักหน่อยเหรอ เอาจักหน่อยกับจักหน่อยจวดอีกจักหน่อยพอนะพอข้าว่าพอแล้ว จะจะจวดหลายจวดหลายจวดหลายแล้วมัน
เอาก่อน
มันมันสด ฝืดคอ
โอ้ยอีกก้อนหนึ่งเว้ย
เออพูดละหลายตอนนะเด้เนี่ย
โอ้อันนี้คนหยิบมือนี่
โอ้มันนี่อยากสดฮ้อนๆอยากสดฮ้อนๆเอาเทจวด อื้อพูดล่ะแต่มันบ่ได้คอนี่มันบ่มันบ่นัว
บ่รู้
ตบ
ส้มตำเลยเด้อ้
ปุ ยเรียบร้อยต้มขม
อำลำ
อืมพ่อพ่อขมพ่อดีๆนั่นล่ะจะสะขมหลาย
เพราะว่าเพราะได้รู้รสว่าผม
อืม เออจะแม่นจะจะไปหาขมหลายเถอะ
เผ็ดกับบ่เผ็ด
นี่อันนี้ต้มแบบ เด็กน้อยประถมบ่ต้องขมหลาย วิว
เพื่ออีก